สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่กำลังมีปัญหาความรักความสัมพันธ์อยู่นะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะ เขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะ เรามาดูกันนะคะ The Magician ค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้ Nine of Swords แล้วก็มีพลังงานของความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่ด้วย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ร้ายกาจค่ะ The Hanged Man The Sun ตอนนี้ เขาก็กำลังคิดอยู่เนาะ จะเอายังไงต่อความสัมพันธ์หาทางออกให้กับความสัมพันธ์ค่ะ สองถ้วยเนาะ แปดไม้ เขาอาจจะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาขายขนมจีบ หรือมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันค่ะ คุณกับเขาอาจจะแบบคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสานต่อกันมายาวนานแล้วก็ได้นะคะ ในตรงนี้ที่มีปัญหามีประเด็นกันอาจจะเกิดจากบุคคลที่3 แล้วก็ณตอนนี้เวลาเนี้ยบอกเลยว่าเขากำลังคิดทบทวนตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ค่ะ The Empress Eight of Pentacles และ9ถ้วยอะ อย่างที่มิกาบอกนะเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาเป็นคน perfect คนหนึ่งเลยทีเดียวล่ะณตอนนี้เวลานี้บอกเลยค่ะว่า เขามีคนเข้ามาวอลแวร์มีคนเข้ามาวุ่นวายแล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงด้วยตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ สถานการณ์ความสัมพันธ์มัน ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะในช่วงนี้ตอนนี้ ค่ะก็บอกเลยว่าเขา มีคนอื่นเข้ามาแล้วมันทำให้เขารู้สึกสับสนหรือว่าหยุดไปทบทวนตัวเองค่ะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าเขาตัดคุณขาดหรือยังเขายังตัดคุณไม่ขาดนะเขายังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนาะแต่ถ้ามันมีปัญหากันอยู่แล้วตอนนี้ที่มีปัญหากันเขายังคิดไม่ตกคิดไม่ออกกับความสัมพันธ์น่ะเหมือนเขาเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองแล้วเหมือนเขาแบบ อาจจะเลือกเห็นแก่ตัวก็ได้ที่ทำตามเสียงของหัวใจเรียกร้องที่ทำตามที่สิ่งที่ตัวเองอยากทำอะค่ะมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นกันเกิดขึ้นนะตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าเขาเลือกทำตามเสียงหัวใจตัวเองแล้วเขาก็เหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่คิดตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ยังตัดคุณไม่ขาดค่ะเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเหมือนณตอนนี้เวลาเนี้ย มีทางเลือกมีแบบสิ่งที่คิดสิ่งที่อยากทำอ่ะ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ดูเย็นชาดูจืดดูแบบ มีระยะห่าง ดูเหมือน เหมือนไม่ต้องการกันและกันน่ะในตรงเนี้ยทำให้ชาวธาตุดินรู้สึกน้อยใจเนาะ แต่ก็บอกเลยตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขาทบทวนอยู่ค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะนอกจากคุณแล้วเขามีคนอื่นอีกไหมเอ่ย สี่ดาบ The Emperor The High Priestess ต้องยอมรับค่ะว่าเขามีคนเข้ามาปิ๊งมีคนเข้ามาแบบ วุ่นวายอะแล้วมันทำให้เกิดความสับสนเกิดความลังเลหรือมีคนเข้ามาทำดีด้วยทำให้เขาแบบอาจจะเหมือนกับได้แบบพบเจอคนใหม่ๆคนที่เข้ามาทำความเห็นอกเห็นใจเขาณตอนนี้เวลาเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาสับสนคิดทบทวนอยู่ค่ะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เนาะ The Hermit แต่แค่เขายังคิดถึงคุณอยู่9ดาบนะคะ6ถ้วยอ่ะค่ะต้องบอกเลยว่ามีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์แล้วเขาเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองแล้วก็เลือกที่จะให้โอกาสคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะที่จะได้คุยที่จะได้ดีลกันนะเหมือนมีการเปิดโอกาสที่จะคุยกันค่ะ Judgment มีการตัดสินใจนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้The Chariot เนี่ยค่ะ ในพลังงานเขาในใจเขามีคนขึ้นมา2คนเหมือนกับว่าเป็นการ เลือกคิดตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อจะเลือกใครในความสัมพันธ์ค่ะ The Lover เป็นความรักลุ่มหลงนะคนที่เข้ามาตอนนี้นะฝั่งเขาอะมันทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับ เข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลาที่ขาดหายไปอะค่ะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกที่เขาต้องการในความรู้สึกที่เขาขาดหายไปจากความสัมพันธ์ที่มีกับชาวธาตุดินนะ Justice เข้ามา The Devil ขึ้นมาเป็นความรักลุ่มหลงค่ะ เขาคนที่เข้ามาเขาเป็นคนมีเสน่ห์เช่นกันเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วอดที่จะหลงเสน่ห์ไม่ได้นะ Queen of Pentacles เขาก็เผยใจมีใจให้กับคนคนนั้นที่เข้ามาค่ะ King of Pentacles เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่า เขา เข้ามาแล้วได้คุยกันแล้วมันเหมือนกับรู้สึกดีๆ The Tower ก็เลยทำให้มีปัญหามีประเด็นนะคะ6เหรียญเลือกที่จะให้โอกาสที่จะได้คุยที่จะได้ไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ The Hierophant มันเป็นกงกรรมกงเกวียนเนาะมันเป็นแบบมนต์ทำกรรมแต่งอะค่ะเป็นกรรมเก่าเป็นวิบากกรรมที่คุณกับเขาต้องมาเจอกับปัญหาแบบนี้ Eight of Swords และ Eight of Wands ค่ะก็บอกเลยค่ะว่าเขามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์แล้วเขามีการคุยกัน มีการติดต่อคอนแทคกันแล้วมันทำให้เหมือนกับสับสนทำให้เหมือนกับตอนนี้เวลาเนี้ยเขาหยุดทบทวนค่ะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับชาวธาตุดินนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันไหม Eight of Wands ก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ แม้แต่ทั้งจะเหน็ดเหนื่อยกับความรู้สึกกับบรรยากาศที่เป็นอยู่กับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่สามถ้วยจะตกเป็นความสัมพันธ์แบบ Third Party แบบเราสามคนเกิดขึ้นได้นะสามไม้มีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจ มีการกลับเข้ามาขอโอกาส มีการกลับเข้ามาคุยกับชาวธาตุดินอีกครั้งหนึ่ง Temperance ค่ะ ก็พร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนาะเจ็ดเหรียญชาวธาตุดินก็เหมือนกับมีความหวั่นใจ มีความหวาดระแวงล่ะค่ะ คิดทบทวนนะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหม ว่าจะไปต่อความสัมพันธ์ไหม แต่บอกเลยค่ะหกถ้วยขึ้นมาแล้ว Eight of Swords ขึ้นมาแล้ว แม้จะไม่ราบรื่น แต่ก็เลือกที่จะให้โอกาสเขานะ ถ้าเขากลับเข้ามา ถ้าเขาติดต่อเข้ามาขอเคลียร์ใจ ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขาค่ะ Queen of Cup ยังรักยังมีใจนะ ที่ให้โอกาสกันและกันก็เพราะความรักนี่แหละค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ราบรื่นนะ แล้วก็เหมือนกับอาจจะพ่วงมาด้วยกับความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรัก เป็นไปได้ในรักสามเศร้าเราสามคนจะเกิดขึ้นค่ะ ในตรงนี้ชาวธาตุดินก็เหมือนกับหยุดคิดแหละ แต่ก็ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ ก็พร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์ แม้จะรู้ว่ามันเสี่ยง แม้จะรู้ว่ามันอาจจะพบกับความผิดหวังในวันข้างหน้า ก็ขอแค่อยากแค่มีเขาอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับเขานะ The Devil ขึ้นมาค่ะ มันเป็นความรักลุ่มหลงนะ ระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วก็หลงเสน่ห์เขา สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ ไม่ว่าเขาจะทำให้ทุกข์ให้เครียดแค่ไหนก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาค่ะ ในตรงนี้เนาะมันเหมือนกับว่ามันเป็นความผูกพันที่คุณกับเขามีให้กันมานาน แล้วมันเหมือนเป็นความรักที่มันฝังใจอะค่ะ ยากที่จะตัดใจขาดจากเขานะ ค่ะ ยังไงแล้วชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบกระท่อนกระแท่นมีปัญหากันจะจบไม่จบ หรือจะจบหรือจะจากหรือจะกลับมา ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบรักซ้อน แล้วก็ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าจะเกิดขึ้นได้นะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้โชคดีนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ